สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอข้อมูลของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ประวัติความเป็นมาของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีเคยเป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ปรากฏหลักฐานเป็นซากเมืองโบราณที่เรียกว่าเมืองศรีมโหสถ ตำบลโคกปีก อำเภอเมืองศรีมโหสถ และด้านทางทิศตะวันออกของเมืองศรีมโหสถ ที่บริเวณบ้านโคกขวาง อำเภอศรีมหาโพธิ์ ยังมีชุมชนโบราณมีอายุร่วมสมัยเดียวกับเมืองศรีมโหสถอีกด้วย บริเวณซากเมืองโบราณเหล่านี้มีซากโบราณสถานซึ่งใช้ประกอบพิธีกรรม ศาสนกิจ และวัตถุโบราณได้แก่ พระพุทธรูป เทวรูป เครื่องปั้นดินเผา และเครื่องสำริด เครื่องมือเครื่องใช้กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในสมัยต่อมาศูนย์กลางความเจริญได้ย้ายมาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปราจีนบุรี เช่นปัจจุบัน ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรียกว่าเมืองปราจีน ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นยังเรียกว่าเมืองปราจิน หรือมณฑลปราจิน จวบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดระเบียบการปกครองแผ่นดินตามแบบต่างประเทศ มณฑลปราจีนได้ถูกยุบคงมีฐานะเป็นเพียงหัวเมืองหนึ่ง ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด จึงมีเรียกชื่อใหม่ว่าจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ อาณาเขตและที่ตั้งของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย อยู่ระหว่างละติจูดที่ 13 องศา 39 ลิปตา ละติจูดที่ 14 องศา 27 ลิปตาเหนือ และเส้นลองจิจูดที่ 101 องศา 90 ลิปตา ถึงลองจิจูดที่ 1200 องศา 07 ลิปตาตะวันออก ห่างจากกรุงเทพมหานคร 136 กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข 35 305 ใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาที เป็นจุดเชื่อมโยงการคมนาคมจากกรุงเทพมหานครภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศกัมพูชา ในรัศมี 100 กว่ากิโลเมตรค่ะ ขนาดจังหวัดปราจีนบุรีมีพื้นที่ทั้งหมด 112,362 ตารางกิโลเมตร หรือ 2,976,476 ไร่ค่ะ อาณาเขตมีอาณาเขตติดต่อกันดังนี้ค่ะ ทิศเหนือติดกับจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดนครนายก ทิศใต้ติดกับจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จำนวนและประชากรของจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีมีประชากรทั้งสิ้น 483,708 คนค่ะ โดยสัดส่วนประชากรเพศชายมีน้อยกว่าเพศหญิงเพียงเล็กน้อยค่ะ กล่าวคือเพศชายมีจำนวน 239,622 คน ในขณะที่เพศหญิงมีจำนวน 244,086 คน ผู้อยู่ในวัยทำงานหรือสูงอายุ ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีจำนวน 493,736 คน ในขณะที่ผู้มีอายุต่ำกว่า 15 ปี มีจำนวน 106,733 คน โดยผู้อยู่ในกลุ่มในวัยทำงาน หรือผู้กำลังทำแรงงานมีจำนวน 348,774 คน โดยจำแนกเป็นผู้มีงานทำเป็นจำนวน 346,737 คน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 99.42% ค่ะ ขณะที่ผู้ว่างงานมีจำนวน 2,037 คนของผู้อยู่ในกำลังแรงงาน เมื่อพิจารณาในภาพรวมอัตราการมีคนทำงานต่อผู้ใช้แรงงานมีอัตราร้อยละ 98.74 ซึ่งมีความหมายว่าผู้อยู่ในกำลังแรงงาน 100 คน จะมีคนทำงานประมาณ 98 คน ส่วนการว่างงานมีอัตราร้อยละ 1.26 สำหรับคนในกลุ่มที่ผู้ไม่มีงานทำค่ะ ซึ่งมีจำนวน 147,052 คน พบว่าผู้คนทำงานที่บ้าน ผู้เรียนหนังสือและอื่นๆ มีสัดส่วนร้อยละ 31.16 และ 46.94 ตามลำดับค่ะ ระบบเศรษฐกิจการประกอบอาชีพและรายได้ของจังหวัดปราจีนบุรี ภาคการเกษตรนะคะ ด้านพืช ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมกระดาษและผลิตภัณฑ์กระดาษ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน ภาคการท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางธรรมชาติ ได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติปางสีดา และอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งเป็นแหล่งโอโซนอันดับที่ 7 ของโลก ระบบการเมืองการปกครองของจังหวัดปราจีน ข้อมูลการปกครองของจังหวัดปราจีนนะคะ จังหวัดปราจีนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 อำเภอ ได้แก่ อำเภอปราจีนบุรี อำเภอเมืองศรีมโหสถ อำเภอเมืองศรีมหาโพธิ์ อำเภอเมืองประจันตคาม อำเภอเมืองนาดี อำเภอเมืองกบินทร์บุรี และอำเภอเมืองบ้านสร้าง โดยแบ่งเขตตำบลออกเป็น 56 ตำบล และหมู่บ้าน 708 หมู่บ้านค่ะ นอกจากนี้ยังมีองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยองค์กรบริหารจังหวัด อบจ. 1 แห่ง เทศบาลจำนวน 13 แห่ง และองค์กรบริหารส่วนตำบลหรืออบต.จำนวน 56 แห่งค่ะ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ทรัพยากรป่าไม้ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบ ป่าแดง และป่าเบญจพรรณ พันธุ์ไม้สำคัญได้แก่ไม้ตะเคียน ไม้ยาง ไม้มะค่าโมง ไม้เต็ง ไม้รัง ไม้พะยอม ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้ตะแบก ไม้พะยูง และไม้ชิงชังค่ะ นอกจากนี้ยังมีไม้ไผ่ที่สามารถทำรายได้ให้แก่จังหวัดปราจีนบุรี ในการผลิตหัตถกรรมส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่ เฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ เสื่อกก เป็นต้นค่ะ ทรัพยากรดินนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีมีกลุ่มดินที่มีความอุดมสมบูรณ์คือดินนา เหมาะสมสำหรับการปลูกข้าวและผลไม้ค่ะ กลุ่มดินไร่มีความอุดมสมบูรณ์น้อยกว่าดินนา เหมาะสมกับการปลูกพืชไร่ เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง และพืชไร่ จากลักษณะดินดังกล่าว จึงมีความเหมาะสมกับการทำนาปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น และพืชไร่ค่ะ การคมนาคมและการขนส่งของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ได้แก่รถยนต์ รถโดยสารประจำทาง รถไฟค่ะ
สถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวของปราจีนนะคะ ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร น้ำตกอีโต้ง น้ำตกธารรัตนา น้ำตกห้วยเกษียณ พิพิธภัณฑ์พระครูอุทัยธรรมธารี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรี วัดแก้วพิจิตร วัดโบสถ์ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม ประเพณี และมรดกวัฒนธรรม ด้านศาสนาคะ มีศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ก็จะแยกเป็นนิกายคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์ แล้วก็มีศาสนาอิสลามค่ะ ด้านความเชื่อก็จะมีทำบุญวันขึ้นปีใหม่ สู่ขวัญข้าว พิธีกรรมการเล่นผีโลง เทศกาล ปูรมีศรีปราจีน บุญข้าวหลาม วันสงกรานต์ งานนมัสการต้นโพธิ์มหาโพธิ์ งานเทศกาลต่างๆ วันวิสาขบูชา งานวันเกษตรของดีเมืองปราจีน งานบุญบั้งไฟ งานสัปดาห์หล่อแก่งหินเพลิง วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา แห่พระทางน้ำ แห่ปราสาทดอกผึ้ง ประเพณีการแข่งเรือหางยาวค่ะ ศิลปหัตถกรรม งานช่างท้องถิ่น และสินค้าโอท็อป จังหวัดปราจีนบุรีมีสินค้าโอท็อปที่โดดเด่น แบ่งเป็น 5 ประเภทผลิตภัณฑ์ ได้แก่ สมุนไพร ผ้า เครื่องแต่งกาย อาหาร เครื่องใช้ และเครื่องดื่ม รวมทั้งหมด 49 ผลิตภัณฑ์ สินค้าโดดเด่นของจังหวัดปราจีน ได้แก่ กระท้อนยี่ผลไม้แช่อิ่ม ยากระยาสารท รองเท้าหนัง จักสาน ใบลาน ผลิตภัณฑ์จากเส้นกก สบู่เนเจอร์ไลท์เฮิร์บ และผลิตภัณฑ์อภัยภูเบศร สรุปสิ่งที่ได้รับจากการทำรายงานจังหวัดปราจีน เป็นการศึกษาค้นคว้าที่ทำให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง และได้รู้จักจังหวัดปราจีนมากยิ่งขึ้น จากการศึกษาค้นคว้าของจังหวัดปราจีนทางอินเทอร์เน็ต และอีกหลายช่องทาง และได้เรียนรู้จากวัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจ ทรัพยากร ประชากรในพื้นที่ส่วนต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายของจังหวัดปราจีนบุรี อย่างที่ไม่เคยได้รู้มาก่อนของจังหวัดปราจีนบุรี ได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลของจังหวัดปราจีนบุรีอย่างลึกซึ้ง อีกทั้งยังทราบพื้นที่และเรื่องราวต่างๆในสมัยก่อนที่เคยเป็นพื้นที่ของจังหวัดปราจีน และได้แบ่งแยกออกเป็นจังหวัดอื่นๆ ทำให้รู้ว่าจังหวัดปราจีนมีพื้นที่กว้างและมีรากฐานมาอย่างยาวนานค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ